คำเตือน สำหรับเลขเด่นเลขดับสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ได้ในคลิป ได้มาจากผลการคำนวณทางสถิติ จากผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมา ซึ่งผู้จัดทำก็ไม่ทราบว่าสูตรต่างๆจะเดินดีต่อไปหรือไม่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันนอกจากซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีครับเพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมทำเลขดับนี้ เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถาม สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางกันก่อนนะครับ แต่ละแถวจะเป็นผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล ของแต่ละงวดนะครับ โดย 6 แถวแรกเป็นรางวัลที่ 1 ต่อไปแถวที่7ถึง38จะเป็นเลขท้าย 3 ตัว โดยเราจะนำเลขท้าย 3 ตัวมาเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก สังเกตว่า 318 จะน้อยกว่า 589 589 จะน้อยกว่า 723 723 จะน้อยกว่า 870 จะเรียงกันจากค่ามากค่าน้อยไปหามากนะครับ ต่อไปแถวที่ 19 และแถว20 เป็นเลขท้าย 2 ตัว ต่อไปแถวนี้จะเป็นแถวเป็นเลขดับที่เกิดซึ่งเป็นผลรวมจากตัวเลขแต่ละแถวตามสูตรที่หามาได้นะครับ เมื่อได้ค่าผลรวมแล้วจะนำเลขท้ายของผลรวมมาเป็นเลขดับของงวดต่อไปนะครับ ส่วนแถวนี้จะเป็นงวดที่เราจะเช็คว่าเลขที่เราให้นั้นดับจริงหรือเปล่าโดย เช่นถ้าเราจะเช็คว่าวันที่ 16 เดือน 3 เลขท้าย 2 ตัวคือ 59 เลขข้างบนวันที่ 1 ออก 59 จะดับจริงไหมแล้วก็นำเลขตรงนี้มาใส่ช่องนี้นะครับ แล้วตรวจเช็คดูว่าเลข 6 เนี่ยจะใช่เลขดับตามหลักที่เราจะแสดงให้ท่านเห็นนะครับ ส่วนถ้าเป็นข้างดับล่างเราก็จะนำช่อง 19 20 มาใส่ตรงนี้แทน
สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขดับ 2 ตัวล่าง สลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2566 สำหรับคลิปนี้จะมีด้วยกัน 3 สูตร ก็จะได้เลขดับ 3 เลข แต่ละสูตรดับมาแล้ว 36 งวด ติดต่อกันมาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากสูตรที่ 1 ใช้แถวที่ 6 บวกด้วยแถวที่ 12 บวกด้วยแถวที่ 15 และบวกด้วยแถวที่ 19 2 ครั้งได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ ก็จะได้เลขดับ 2 ตัวล่าง มาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับ เริ่มจากงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2565 ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดวันที่ 1 มิถุนายน 2565 6 บวก 2 เป็น 8 8 บวก 9 เป็น 17 17 บวก 0 เป็น 17 17 บวก 0 เป็น 17 ก็จะได้เลขดับ 7 เลขท้าย 2 ตัวล่าง งวดวันที่ 16 มิถุนายน 2565 ออก 9 2 7 ไม่มีใน 2 ตัวล่างนะครับ ดับ 2 ตัวล่างเป็นงวดที่ 1 ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับ จะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลาสำหรับงวดอื่นๆ เพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออก 2 ตัวล่าง 9 1 ได้เลขดับ 2 2 ก็ไม่มีใน 2 ตัวล่างนะครับ ดับ 2 ตัวล่างเป็นงวดที่ 36 ติดต่อกันมาดูกันครับว่าสูตรที่ 1 นี้เราจะได้เลขดับ 2 ตัวล่าง งวดวันที่ 16 ธันวาคม 2566 ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดวันที่ 1 ธันวาคม 2566 7 บวก 2 เป็น 9 9 บวก 5 เป็น 14 14 บวก 9 เป็น 23 23 บวก 9 เป็น 32 ก็จะได้เลขดับ 2 ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่ 2 ใช้แถวที่ 6 บวกด้วยแถวที่ 10 บวกด้วยแถวที่ 11 2 ครั้ง และบวกด้วยแถวที่ 13 ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ ก็จะได้เลขดับ 2 ตัวล่าง มาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับ เริ่มจากงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2565 ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดวันที่ 1 มิถุนายน 2565 6 บวก 6 เป็น 12 12 บวก 5 เป็น 17 17 บวก 5 เป็น 22 22 บวก 6 เป็น 28 ก็จะได้เลขดับ 8 เลขท้าย 2 ตัวล่าง งวดวันที่ 16 มิถุนายน 2565 ออก 9 2 8 ไม่มีใน 2 ตัวล่างนะครับ ดับ 2 ตัวล่างเป็นงวดที่ 1 ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับ จะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลาสำหรับงวดอื่นๆ เพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออก 2 ตัวล่าง 9 1 ได้เลขดับ 3 3 ก็ไม่มีใน 2 ตัวล่างนะครับ ดับ 2 ตัวล่างเป็นงวดที่ 36 ติดต่อกัน มาดูกันครับว่าสูตรที่ 2 นี้เราจะได้เลขดับ 2 ตัวล่าง งวดวันที่ 16 ธันวาคม 2566 ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดวันที่ 1 ธันวาคม 2566 7 บวก 0 เป็น 7 7 บวก 9 เป็น 16 16 บวก 9 เป็น 25 25 บวก 2 เป็น 27 ก็จะได้เลขดับ 7 ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่ 3 ใช้แถวที่ 1 บวกด้วยแถวที่ 7 2 ครั้ง บวกด้วยแถวที่ 15 และบวกด้วยแถวที่ 16 ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ ก็จะได้เลขดับ 2 ตัวล่าง มาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับ เริ่มจากงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2565 ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คือนงวดวันที่ 1 มิถุนายน 2565 3 บวก 2 เป็น 5 5 บวก 2 เป็น 7 7 บวก 9 เป็น 16 16 บวก 8 เป็น 24 ก็จะได้เลขดับ 4 เลขท้าย 2 ตัวล่าง งวดวันที่ 16 มิถุนายน 2565 ออก 9 2 4 ไม่มีใน 2 ตัวล่างนะครับ ดับ 2 ตัวล่าง เป็นงวดที่ 1 ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับ จะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลาสำหรับงวดอื่นๆ เพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออก 2 ตัวล่าง 9 1 ได้เลขดับ 8 8 ก็ไม่มีใน 2 ตัวล่างนะครับ ดับ 2 ตัวล่างเป็นงวดที่ 36 ติดต่อกัน มาดูกันครับว่าสูตรที่ 3 นี้เราจะได้เลขดับ 2 ตัวล่าง งวดวันที่ 16 ธันวาคม 2566 ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ 2 บวก 0 เป็น 2 2 บวก 0 เป็น 2 2 บวก 5 เป็น 7 7 บวก 2 เป็น 9 ก็จะได้เลขดับ 9 ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นคลิปเลขเด็ดปักหลัก10ล่าง ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ
สำหรับท่านที่สนใจซื้อประกันภัยรถยนต์ แบบผ่อนเงินสด 0% 10 เดือน โดยไม่เสียดอกเบี้ย ไม่ต้องใช้บัตรเครดิต ใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียว แถมมีส่วนลดพิเศษด้วยนะครับ ซึ่งบางที่จะไม่มีส่วนลด และโดยชำระผ่านบริษัทโดยตรง ก็เข้าไปเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับ โดย Line ID ของผมนะครับ @619hlvru มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน QR Code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับ และถ้าไม่สะดวกก็เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ หรือจะติดต่อผมโดยตรงกฤษณพงษ์โทร 092-273-9598 ขอบคุณครับ และเพื่อที่จะไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไป ก็ให้เพิ่มผมไว้เป็นเพื่อนไว้บนไลน์เลยนะครับ เพราะว่าถ้าผมลงคลิปใหม่ๆ ผมจะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนทราบนะครับ โดย Line ID ของผมนะครับ @812cxwqb มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน QR Code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับ แล้วถ้าไม่สะดวกก็เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้นะก็ได้นะครับ ปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณ 16 คลิป ได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลัก10ล่าง เลขเด่น2ตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลัก10บน ปักหลักร้อยบน ปัก2ตัวบน แล้วก็3ตัวบน แล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่าง ปักหลัก10ล่าง2ตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลัก10บน หลักร้อยบน2ตัวบน แล้วก็เลขดับ3ตัวบน ถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆ เหล่านี้ ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณ ล่วงหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ